บอกมาว่าถามอ่ะนะฮะว่ามีอาการปวดที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยเราจะจัดการกับอาการปวดอย่างนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาการปวดที่ข้อเท้ากันดีกว่านะครับใครที่มีอาการปวดข้อเท้าเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีอาการปวดยังไงเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็รักษากันแบบไหนนะแล้วกดหนึ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดนะครับแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆในแฟนเพจเราจะได้เห็นด้วยนะครับแล้วใครที่เข้ามาแล้วช่วยเช็คสัญญาณให้ด้วยนะครับถ้าไม่ได้มีอาการปวดแล้วเช็คสัญญาณชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามเรื่องอาการปวดข้อเท้าเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหลังไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แอดมินดึงเข้ามานะครับช่วยไลค์แชร์เข้าไปในกลุ่มแอดมินไลค์แชร์ไปด้วยเนาะ ทีนี้อาการปวดข้อเท้าเนี่ยจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุมากบางคนก็อาจจะมีมาจากอุบัติเหตุเช่นข้อเท้าพลิกก็ได้หรือว่ามีโรคประจำตัวที่ทำให้ข้อมันกัด ผิดรูปขึ้นมาแล้วมีการอักเสบมีการบวมขึ้นมาจริงๆวันนี้ผมจะมาสอนก็จะสอนรักษาได้ทุกอันเลยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะแบ่งเฟสเนาะเฟสหมายถึงช่วงแรกของอาการปวดข้อเท้ากับช่วงหลังของอาการปวดข้อเท้านะครับทีนี้เรามาดู anatomy ข้อเท้าก่อน ข้อเท้านะสีเหลืองเนี่ยที่เราเห็นอันนี้คือเท้าข้างขวาดูออกไหมครับเท้าข้างขวาดูยังไงให้ดูกระดูกต้นต้นขาเนี่ยนะไม่ใช่กระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งนะอันนี้คือกระดูกหน้าแข้งอันนี้คือกระดูกข้างหน้าแข้งกระดูกหน้าแข้งจะอยู่ข้างในนะครับกระดูกด้านข้างอยู่ข้างนอกดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้างขวาดูนิ้วโป้งก็ได้นิ้วโป้งเท้าจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนิ้วโป้งจะอยู่ข้างในก็จะเป็นขาขวาทีนี้มาดูที่บริเวณเอ็นทางด้านนอกกันนะครับส่วนใหญ่คนก็จะปวดข้างนอกครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อเท้าเนี่ยมันจะเชื่อมหากันเราสามารถมาดูตัวนี้ได้ตัวนี้มีเอ็นเนาะ ตัวนี้ไม่มีเอ็นนะเราจะเห็นว่าข้อเท้าเนี่ยมันจะลิงก์หากันในข้อนี้แล้วใต้ข้อเท้าเนี่ยจะมีกระดูกฝ่าเท้าอยู่มันจะเหมือนกระดูกมือเลยนะกระดูกมือก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อืม ลักษณะจะคล้ายกันเห็นไหม แต่ว่าพอเราวิวัฒนาการมามันเลยใหญ่เท้ามันใหญ่แต่ว่ามือมันจะเล็กลงเพราะว่าเอาไปใช้ในการทำ movement ที่แบบ fine movement คือ movement ที่มันเล็กละเอียดเช่นการหยิบอาหารกินอะไรแบบนี้แต่เท้าไม่ใช่นะครับทีนี้ลักษณะของเขาคือลงน้ำหนักเขาจะต้องรับน้ำหนักตัวเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติน้ำหนักร้อยโลข้างนี้ก็ห้าสิบโลข้างนี้ก็ห้าสิบโลต้อง balance กันแล้วช่วงที่สวิงนะช่วงที่ลงน้ำหนักลงไปเนี่ยมันรับค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นคนที่มีอาการปวดข้อเท้านี่อาจจะเกิดจากผิวข้อพวกนี้มันเกิดการอักเสบก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่เอ็นตรงนี้มันเกิดการฉีกขาดจากอุบัติเหตุก็ได้แต่พอมันเริ่มอักเสบเนี่ยช่วงที่อักเสบแน่นอนครับเราจะทำอย่างไรเราจะมาเช็คก่อนวิธีการนะ ว่าเรามีปัญหาที่ข้อเท้าไหมให้เราลองทำอย่างนี้นะครับ อ่ะดูนะครับเท้าก็ไม่สวยเลยนะยอมสละชีพเพื่อชาติมากอ่ะดูนะกระดกข้อเท้าขึ้นลงแบบนี้เนี่ยมันมีอาการปวดไหมโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้นี่นะ ดูออกเนาะกระดกข้อเท้าขึ้นลงอาจจะดูใกล้ๆก็ได้ครับจะได้เห็น movement ของข้อเท้านะ ขึ้นลงแบบนี้ นะครับแล้วก็บิดเข้าอย่างนี้บิดออกนี้มีอาการปวดไหม นะครับทำตามผมเลยก็ได้ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดขาลงข้างล่าง นะตะคริวขึ้นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดขาออกอย่างนี้ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดข้อง นะครับกระดกขึ้นบิดเข้าใน กระดกขึ้นบิดออกนอกแบบนี้ movement ของเขาจะมีแค่นี้ครับกระดกขึ้นกระดกลงอ่ากระดกขึ้นบิดเข้าในกระดกขึ้นบิดออกนอกถีบลงบิดเข้าบิดเข้าใน ถีบลงบิดออกนอกถ้าเราทำพวกนี้เรารู้สึกว่าขัดที่บริเวณไหนให้เรา mark ไว้นะเช่นโอ้ขัดตรงนี้เจ็บด้านนอกเจ็บด้านในอะไรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอีกอันที่เขาทำได้ก็คือหมุนครับหมุนข้อเท้าแบบนี้ นะครับพวกนี้ก็จะทำให้ เห็นได้ว่าตำแหน่งไหนที่เท้าเรามีปัญหาโอเคทีนี้ในกรณีที่ช่วงใหม่ๆเรามาดูซิว่าขาเราบวมไหมเท้าเราบวมไหม บวมจะดูยังไงก็ดูจากข้อเท้านี่แหละครับว่า ตรงตาตุ่มนะฮะตรงนี้นี่คือข้อเท้าทั้งหมดเลย บวมหรือเปล่านะครับจะเห็นเอ็นเนี่ยขึ้นมาชัดเจนถ้ามันไม่บวมมันจะต้องเห็นเอ็นนะครับสองข้างนี่ นี่ก็เห็นเอ็นขึ้นมาไม่บวมเนาะนี่ดูตาตุ่มด้านในสิด้านในมีมีข้อบวมไหมถ้าเราเห็นตาตุ่มนี้ชัดก็ไม่น่าบวมเนาะแต่บางคนเนี่ยไม่เห็นเลยนะแบบนี้นะครับหรือตาตุ่มทางด้านนอกต้องเห็นชัดเจน เห็นชัดเจนนะครับก็จะเป็นตัวตาตุ่มนะฮะทางด้านในก็จะมีตัวทางด้านในแบบนี้ตัวทางด้านนอกก็จะมีตัวเล็กแบบนี้ก็จะเป็นกระดูกเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมเล็กนิดเดียวแต่ว่า เวลาข้อเท้าพลิกอ่ะมันจะไม่พลิกข้างในส่วนใหญ่มันจะพลิกข้างนอกแต่มันจะมาเจ็บข้างในเพราะว่าเวลาที่เท้าเราอ่ะมันบิดมันกระดูกมันจะมาชนกันตรงนี้อาจจะชนกันเพราะว่ามันหัก มันมามาสบกันรุนแรงอะนะซึ่งก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บข้อทั้งด้านในและด้านนอกร่วมกันได้ โอเคไหมครับทีนี้ช่วงที่มันอักเสบช่วงใหม่ๆแน่นอนก็คือเราประคบเย็นเลยเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกผมแนะนำประคบเย็นถ้ามันมีการฉีกขาดของเอ็นนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ฉีกขาดเยอะเราอาจจะลดการใช้งานก็พอลดการใช้งานเป็นหลักอยู่แล้วจะต้องไม่ลงน้ำหนักนะครับอาจจะใช้ไม้เท้าช่วยนะครับหรือเวลานอนก็ต้องยกขาสูงนะครับยกขาสูงพวกนี้แต่ถ้ามันผ่านไปนานแล้วล่ะ ล้มไปนานแล้วอาการบวมมันก็ลดลงแล้วแต่มันยังมีอาการเจ็บเวลาเดินรู้สึกขัดเรามาทำตามนี้กันนะครับ ทีนี้วิธีการให้เราลองทำตามนี้ อ่าเราเริ่มจากการที่เรามาเช็คที่บริเวณข้อเท้าก่อนตำแหน่งที่มีอาการปวดเราอาจจะให้ใช้มือนะจับตรงนี้แล้วก็หมุน พวกนี้โอเคไหมอย่างนี้นะครับอันนี้วิธีที่หนึ่ง บางคนอาจจะมีเสียงดังกึกกักนี่เหมือนผมก็ได้ยินเสียงในข้อนะแต่มันจะอาจจะเป็นเอ็นเสียดสีกับเอ็นก็ได้เพราะว่าตรงข้อตรงนี้มันจะมีเอ็นที่อยู่หลังตรงนี้เวลามันมันมันหลุดออกจากร่องอ่ะมันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกอย่างเงี้ยดังนั้นใครที่เป็นพวกนี้เนี่ยจริงๆไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเขาแต่ว่าเราก็พยายามบริหารให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าเรามันแข็งแรงหรือว่าเอ็นรอบๆข้อมันดีขึ้นมันรับความรู้สึกได้ดีพวกนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับหมุนหมุนเข้าหมุนออก นะฮะอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองนะครับให้เรานะครับ เอามือนะบีบเข้าไปที่บริเวณ นี่เลยไอ้กระดูกสองอันเนี่ย ดูออกไหม จับงี้แล้วก็บีบ เนี่ยเอามือนะประกบแล้วก็บีบเข้าไปล็อกไว้ล็อกไว้นะครับล็อกเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ยังไงครับกระดกขึ้นกระดกลงขึ้นลงนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ฝึกนะครับฝึกไปด้วยนะอันที่สองหมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้า หมุนหมุนกลับจะดังกึกกักกึกกักเหมือนการจัดกระดูกที่บริเวณข้อเท้าเลยนะ แบบนี้เยี่ยมมากเลยนะฮะ นี่ มันก็จะทำให้ ข้อเท้าเราเนี่ยมี movement ที่มันกว้างขึ้นมันดีขึ้นนะครับมันหมุนได้เยอะขึ้นโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราอาจจะเช็คการเคลื่อนไหวของตัวข้อต่อที่บริเวณข้อเท้าได้โดยทำแบบนี้นะมาที่บริเวณ ผนังแบบนี้นะครับแล้วเรานะวัด ระยะห่างจากผนังออกมาจนถึงเนี่ยประมาณสักสิบเซนเนาะแล้วเราเอาขา วางตรงนี้นะแล้วก็ลองงอเข่านะครับให้เข่าไปชิดกับผนังถ้าใครทำได้ไม่มีปัญหาปกติแต่ถ้าใครทำแล้วส้นเท้ามันลอย ดูว่ารู้สึกว่ามันไม่ไปอ่ะรู้สึกว่ามันโอ้มันแข็งแสดงว่าข้อเท้าเรามีปัญหา ดังนั้นวิธีการจัดการกับอาการนี้คือให้เรามาที่โต๊ะหรือมาที่เตียงนะครับแล้วก็นะครับใช้ขาเราวางลงไปแล้วก็เอามือเราเนี่ยแหละกดลงไปที่บริเวณหน้าขาแบบนี้ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป แบบนี้ แล้วก็ผ่อน ดูใหม่นะเอามือทำมือแบบนี้นะครับอุ้งมือจับลงไปแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปนะ แบบนี้ อืม สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต อ่า พอเราทำครบแล้วอย่าให้ครบเลยก็ได้เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ สิบครบนะครับเราก็ไปรีเช็คสิ มันดีขึ้นไหม ลองดูนะ ปุ๊บ อ่ามันวางประมาณนี้ ลง เออลงได้เยอะขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราก็ทำอยู่ประมาณสามเซต สามถึงห้าเซตนะเวลาทำเนาะกดลงไปอย่างนี้แล้วก็ข่มลงไปใช้น้ำหนักกดนะครับแล้วเราก็บริหารแบบนี้เรื่อยๆครับมันก็จะช่วยทำให้ อาการขัดที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นการออกกำลังกายข้อเท้าทั่วๆไปเลยอาจจะใช้ยางยืดเช่น อย่างนี้เลยฮะ ดูขานะ อ่าถีบปลายเท้าลง หรือจะเป็นการเขย่ง บน body weight ของตัวเองก็ได้น้ำหนักตัวของเราเองก็ได้นะครับแล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยมันจะยากหน่อยเนาะด้านข้างบวกข้างๆ เราจะดึงเห็นไหมฮะออกแรงต้าน ดูออกไหม ดูออกเนาะ ดึงออกด้านข้างออกแรงสู้กัน อ่าโอเคนะครับนี้ดึงออกทางด้านนอกบ้างด้านนอกใครที่ปวดข้อเท้าด้านนอกเราต้องเน้นด้านท่านี้นะ อืม ผมก็ไม่ค่อยมีแรงนะจริงๆผมเคยข้อเท้าพลิกนะครับ เนี่ยก็คือเสี่ยงที่จะกลับมาปวดข้อเท้าก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปใช้งานหนักๆแล้วก็บาดเจ็บได้ง่ายดังนั้นต้องออกกำลังกายนี่ดูสิแรงไม่ค่อยมีนะเนี่ย control ไม่ค่อยได้เลยสาย นะครับใครที่ทำได้มันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้คือน้ำหนักแรงต้านมันน้อยไงอันนี้ผมดึงแรง แรงมันเยอะมันก็จะ control ยากนิดนึงแต่เวลาทำทำจริงๆอ่ะช้าๆนะครับแบบนี้ เราไม่ต้องใส่แรงไปแต่แรกจริงๆเริ่มต้นเราอาจจะแค่แค่แบบนี้ก็พอ โอเคไหมประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคนที่มีอาการปวดที่บริเวณข้อเท้าหรือมีอาการ เจ็บที่บริเวณข้อเท้าเวลาเดินอ่ะลองมีคำถามไหมครับ
คนที่เป็นข้อเท้าพลิกมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ยังมีอาการบวมอยู่
อืม อืม
แบบนี้ตอนนี้แนะนำประคบเย็นหรือว่าประคบ
ประคบอุ่นได้ประคบอุ่นได้ละแต่เราต้องประเมินด้วยนะเช่นเวลาที่เราไปใช้งานอย่างเช่น จริงๆเอ็นเนี่ย เวลามันฉีกขาดนะครับ ดูที่ข้อเท้าเนาะเอ็นข้อเท้าเนาะเวลาข้อเท้าพลิกคือเอ็นมันฉีกขาด ขาดเนี่ยเราลองนึกภาพนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนิ้วมันชิดกันแต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันขาดไป ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะแล้วถ้ามันขาดร้อยนี่คือขาดเยอะทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่ามันขาดมากน้อยแค่ไหนจะขาด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ดังนั้นเราบอกไม่ได้เลยว่ามันขาดเยอะขาดน้อยเราต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ ไปตรวจละเอียดแต่ถ้าใครที่มันมีการฉีกขาดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเลือดซึ่งผ่านไปแล้วประมาณ มีเลือดคือเป็นไงมันจะช้ำเลือดช้ำหนองเนาะผ่านประมาณสักสามวันนี่เขียวขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปห้าวันนี้มันเริ่มเป็นน้ำตาลอะไรแบบนี้นี่คือมันเริ่มมันน่าจะมีการฉีกขาดของเอ็นค่อนข้างเยอะดังนั้นครับถ้าใครที่มีอาการพวกนี้อยู่คือเวลาที่เราผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เนี่ยการประคบเนี่ยจริงๆเราแนะนำให้ใช้เป็นน้ำอุ่นนะแต่ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราไปเดินเยอะเรารู้สึกมันบวมมากขึ้นเราจะใช้เป็นน้ำแข็งแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้บวมเราไม่ได้เดินเยอะเราก็ใช้เป็นน้ำอุ่นเพื่อจะทำให้การไหลเวียนเลือดหรือว่าเลือดที่มัน คั่งอยู่ในข้อเนี่ยมันได้รับการแลกเปลี่ยนได้กลับไปหมุนเวียนใหม่พวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการดีขึ้นเร็วขึ้นครับข้อเท้าพลิกนี่อยู่กันเป็นอาทิตย์เอ่อไม่ใช่อาทิตย์เป็นเดือนสองเดือนเลยนะแล้วช่วงที่สามเดือนขึ้นไปก็ต้องมา train การลงน้ำหนักด้วยซึ่งเดี๋ยวถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ ผมจะสอนจริงท่า train เนี่ยไอเนี้ยนิดหน่อยเองนะจริงผม train ได้อีกเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่าเวลาท่าฝึกพวกนี้มันจะมีท่าที่มีรายละเอียดมากกว่านั้นอีกนะครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่ Live นะครับหรือว่า ไลน์ ของเราก็ได้นะ แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี นะครับฝากไปด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับส่วนใครที่เป็นเยอะอยากจะพบนักกายภาพบำบัดอยากปรึกษานักกายภาพบำบัดเรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดอยู่สี่สาขาด้วยกันนะครับที่กรุงเทพมหานคร อุบลราชธานี แล้วก็นนทบุรีด้วยนะครับ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด นะครับ ส่วนใครที่อยากให้เราสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปตามเช็คนะครับ ใครที่ผมยังไม่ตอบเดี๋ยวมาคุยกันได้หรือว่า inbox เข้ามาได้ถ้าต้องการเร่งด่วนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ